ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต มีวาระครบรอบ สองร้อย ปี ซึ่งศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยตาโบเก้ง ได้รวบรวมพิธีกรรมและขั้นตอนต่างๆที่สำคัญนี้เอาไว้นะคะ อย่างน่าสนใจ ติดตามรายละเอียดได้จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ในยุคแรก อามจุ้ยตุ๋ยจะเปิดให้ผู้คนเข้าสักการะเฉพาะช่วงประกอบพิธีเจียฉายเท่านั้น ดังนั้นในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปดจีน จะเริ่มต้นภารกิจแรกด้วยการล้างอาม เพื่อทำความสะอาดเครื่องใช้ต่างๆ ที่ถูกเก็บมาเป็นระยะเวลานาน หลังจากล้างอามเสร็จในช่วงค่ำ จะทำการป้างเอียหรือการอัญเชิญกองทัพสวรรค์มาอารักขารอบบริเวณศาลเจ้าทั้งห้าทิศ โดยใช้ธงห้าสีเป็นตัวแทน นับเป็นพิธีกรรมแรกของงานเจียฉาย เมื่อถึงวันสิ้นเดือนแปดจีน ช่วงเช้าจะมีการป้ายมึงศีล หรือการบูชาเทพทวารบาล ด้วยอาหารเจ ซึ่งห้ามขาดข้าวสวยและหมี่ผัดอย่างละหกถ้วย หลังจากนั้นจะประกอบพิธียกเสาโกเต็งในช่วงเย็น เสาโกเต็งจะประกอบด้วยตัวเสาไม้เนื้อแข็ง เรียกว่าโกเต็งเทียว ต่อด้วยเสาไม้ไผ่ที่เรียกว่าเต็กโก และแขวนด้วยตะเกียงเก้าดวง ซึ่งเป็นตัวแทนของดาวปักเต้า เมื่อถึงเวลาห้าทุ่ม นับเป็นเวลายามแรกในวันที่หนึ่งเดือนเก้าจีน จะประกอบพิธีเชี่ยหยกอ๋องซองเต หรือการอัญเชิญจักรพรรดิของทวยเทพ บริเวณลานหน้าอาม จากนั้นจะเชี่ยกิ้วอ๋องไตเต หรือเทพประธานงานเจียชาย และเชี่ยเลงกวนไตเต หรือเทพธรรมบาลของศาสนาเต๋าที่บริเวณเสาโกเตง ทุกคืนกลางดึกจะมีการนำชื่อผู้บริจาคเงินทำบุญ มาขานหน้าห้องที่ประทับของกิ้วอ๋องไตเต เพื่อให้ท่านคัดเลือกเทาเก๊ลอจู้ หรือผู้ที่จะมาช่วยงานเจียฉายในปีถัดไป ด้วยวิธีการปัวโป้ย หรือวิธีการเสี่ยงทายนั่นเอง พิธีป้ายเหล่าไช่อิ่ว หรือการเซ่นไหว้ป้ายวิญญาณของผู้ที่เคยสร้างคุณูปการ ให้ศาลเจ้าจนได้รับการยกย่องจากชนรุ่นหลัง จะจัดขึ้นสี่ครั้งในช่วงเช้าของวันที่ สอง สี่ หก และ แปด ของงานเจียชาย พิธีโคกูล หรือการปูนบำเหน็จกองทัพสวรรค์ ที่มาอารักขาอยู่รอบบริเวณศาลเจ้าด้วยอาหาร จะจัดขึ้นทั้งหมด สี่ ครั้งในวันที่ สาม หก เก้า ของงานเจียชายด้วยอาหารเจ และครั้งสุดท้ายหลังพิธีลงเสาโกเตงด้วยอาหารคาว ในช่วงบ่ายของวันที่ สาม เดือนเก้าจีน หลังพิธีโคกูลจะเป็นพิธีฉะเต็กเกียง คือการปักกระบี่ไม้ไผ่ลงอักขระจำนวนเก้าเล่ม เพื่อสร้างค่ายกลปกป้องมณฑลพิธีเจียชายชั้นรอบนอก จากภูตผีที่จะติดตามเทพผู้ถือบัญชีตายเข้ามาในศาลเจ้า พิธีเชี่ยลำเต้าปักเต้าแชกูน หรือการอัญเชิญเทพผู้ถือบัญชีเกิดและตายทำจากกระดาษ จากปลายแหลมสะพานหินมาประดิษฐานภายในศาลเจ้า เพื่อสืบชะตาให้แก่เหล่าสาธุชน โดยผู้ใหญ่จะคอยปิดตาเด็กๆ ไม่ให้มองตอนขบวนอัญเชิญผ่านตามตำนานของจีน ในคืนวันที่หกเดือนเก้าจีนจะมีการประกอบพิธีโก้ยโห้ยหรือลุยไฟซึ่งมีความเชื่อว่าไฟมีอานุภาพในการเผาผลาญขับไล่เสนียดจัญไรหรือสิ่งอัปมงคลไปได้เป็นการชำระล้างร่างกายให้เกิดความบริสุทธิ์และเป็นสิริมงคลด้วย ในเช้าวันที่เจ็ดเดือนเก้าจีนจะมีขบวนอิวเก้งหรือการแห่พระรอบเมืองมุ่งหน้าไปปลายแหลมสะพานหินเพื่อประกอบพิธีเชียโห้ยหรือการอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์ โดยมีการอัญเชิญองค์กิ้วอ๋องไตเตขึ้นประทับบนตัวเลี่ยนหรือเกี้ยวใหญ่เข้าร่วมในขบวนด้วยเป็นการออกโปรดเหล่าสาธุชนที่คอยรับเสด็จอยู่ตลอดสองข้างทาง หลังจากอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์กลับมาประดิษฐานภายในศาลเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลากลางคืนจะมีการยกปรำชิดแช่ตายหรือปรำเจ็ดดาวสำหรับบูชาดาวปักเต้าเพื่อขอพรและสืบชะตาให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีเจียชาย และในวันที่ แปด เดือน เก้า จีน จะมีการตั้งสะพานเป่งอานเก๋วเพื่อประกอบพิธีโก้ยห่าน สาธุชนจะทิ้งเทซีน คือตุ๊กตาต่างตัวลงในเข่ง แล้วเดินข้ามสะพานที่มีตะเกียงเจ็ดดวง แทนดาวปักเต้าอยู่ด้านล่าง พร้อมประทับตาลงที่หลังเป็นการสะเดาะเคราะห์ทั้งปวง หลังจากประเพณีเจียชายได้ดำเนินมาครบ เก้า วัน เก้า คืนแล้ว ก็จะประกอบพิธีสาง คือการส่งหยกอ๋องส่องเตที่ศาลเจ้า จากนั้นจะแห่ขบวนไปทำพิธีส่งกิ้วอ๋องไตเต ณ บริเวณปลายแหลมสะพานหิน ถือเป็นการสิ้นสุดการเจียฉายลงอย่างสมบูรณ์
รักษาสืบสานและส่งต่อมาพบกันอีกครั้งในปีหน้าที่จะมีวาระครบรอบ สองร้อย ปี เจ๊ยะฉ่ายภูเก็ตนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ